ตลาดสดพระรามสี่ รวมด้วยช่วยขายโดย น้ำหอมมาดามฟิน พริกไทยตราไร่ทิพย์
องค์รวมแล้ว
อืม
ที่รูปภาพเอยนู่นนี่นั่นเนี่ยทั้งหมดทำมาเท่าไหร่ครับ
ประมาณห้าล้านครับ ตอนแรก
ก้อนแรกนะ
ก้อนแรกนี่คือหมายถึงว่าทำใหม่ทั้งร้าน
ใช่
สองชั้นการตกแต่งด้วยรวมค่าออกแบบการก่อสร้างทั้งหมด
ครับ
ห้าล้านในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ต้องบอกว่าอู้หลายคนก็คือตาโตหืมเลยเนาะ
อืมทำไมทำไมตัดสินใจกล้าที่จะลงในในยุคแบบนี้
จริงๆต้องบอกว่าช่วงโควิดเนี่ยคนอาจจะมองว่าเป็นความเสี่ยง แต่ถ้าถามผมเนี่ยจริงๆลงทุนไม่ว่าช่วงไหนมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้ว
เสี่ยงหมดอืม
ครับก็คือถ้าแต่ผมว่ามันเสี่ยงกว่าถ้าสมมติเราจะไม่ไม่ลงทุนเมื่อเรามีไอเดีย
อืม
ก็เลยมองว่าเออเราลองลงทุนในช่วงนี้ถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยงแต่ก็มันอาจจะเป็นการเสี่ยงที่คุ้มค่า
อืม
เบื้องหลังความสำเร็จของคุณพัฒน์ก็คือท่านนี้ล่ะค่ะ คุณแม่เล็กที่คอยให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำธุรกิจ หรือว่าเรื่องสูตรอาหารในร้านก็ต้องผ่านความเห็นชอบจากคุณแม่เล็กเนี่ยแหละ
นี่เลยอีกหนึ่งคนเรียกว่าเป็นเบื้องหลังของความสำเร็จ
คุณเล็กนะครับคุณเล็กนะฮะ
คุณเล็ก
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการทำซุป
ค่ะ
ทำ
ใช่ค่ะ หมูตุ๋น
หมูตุ๋น
หมูตุ๋นยาจีนนะคะ
หมูตุ๋นตอนนี้มันมีกรรมวิธีใช่ไหมฮะคุณเล็กครับเห็นบอกว่าหมูเนี่ยไม่ใช่ว่าพอเราล้างน้ำสะอาดเท่านั้นแล้วก็มาตุ๋นเลยไม่ใช่
ใช่ค่ะ เราจะต้องเอาไปลวกในน้ำเดือดเพื่อให้ล้างพวกเศษเลือดอะค่ะออกไป
ทำไมต้องลวกครับ
อ่
ทุกครั้ง
อืม
า
ที่เราทำไม่ว่าหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นเราจะต้องเอาตัวหมูเนี่ยหรือเนื้อเนี่ยไปลวกในน้ำร้อนเดือดเลย
ค่ะ
เพื่อให้มันสะอาด
อ๋อ ถ้าไม่เช่นนั้นเวลาที่เรานำลงหม้อไปเราจะเห็นเศษเลือดฟอง
ฟองดำๆกองขึ้นมาใช่ค่ะมัน
เราต้องมาโกยออกอีกอย่างนั้นน่ะ
อืม
เป็นการกำจัดกลิ่นไปในตัวด้วย
อ๋อ
นะครับ
พอได้แล้วเนี่ยเราต้องใช้น้ำซุปเบสเป็นน้ำซุปกระดูกหมู
ค่ะ
ฮะ
นะคะ
ครับ
แล้วหมูที่ลวกแล้วเนี่ยเราก็เอาใส่ลงไปในในหม้อน้ำกระดูกหมู
ต้องใช้หมูส่วนไหนคะ
ส่วนเอ็นขั้วตับค่ะ แต่เป็นส่วนที่ดี
จ้ะ
ค่ะ
คัดสวยเลยค่ะ
จ้ะ
ที่เราเลือกส่วนนี้เพราะว่า
นุ่ม
มันไม่มันแล้วก็นุ่ม แล้วมันก็มีส่วนที่เป็นเอ็นอยู่ในตัว
อืม
มีกรึบๆ
ครับ
มันก็จะมีกรึบๆนิดนึง
ด้วย อ่าอันนี้เราตุ๋นเป็นแบบยาจีน
ใช่ค่ะ
ต้องมีเครื่องเทศที่จะใส่ลงไปด้วยอ๋อมีนี่
เนี่ยนะคะเป็นสิบตัวเลยค่ะ
จะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจ ไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้า เอชา เอชา เรา
ในชามนี้มีทั้งหมด
ใส่มัสตาร์ดด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้งาค่ะ
อันนี้เลยที่ อ๋อใส่งา
ค่ะ ในนี้มีซอสเกือบสิบตัว
ค่ะ
อืม
เป็นซอสจากฮ่องกงหมดเลย ยกเว้นซีอิ๊วขาว
โอ
อืม
ที่เราใช้ของเมืองไทย
้
จ้ะ
ค่ะนี่ใช้ได้เลยเห็นไหม
นะคะ ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเขาใช้วัตถุดิบที่เป็นเป็นของเหมือนให้ได้
original
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บรรยากาศจริงๆ
ในนี้เห็นอย่างเงี้ย คนไม่รู้นึกว่าน้ำมันหอยเหรอ หรืออะไรเหรอแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ
อืมนั่นสิคะ หนูเพิ่งรู้ว่าต้องใส่ไอตัว
งา
งา
งาลงไปด้วยนะเนี่ย
อันนี้เป็นสูตรของฮ่องกงเลยค่ะ
อ๋อ
อื ม
เนี่ยค่ะ ได้กลิ่นไหมคะ มันไม่ มันมีเนี่ย มันสีเหมือนเหมือนกัน แต่มันมีหลายตัวมาก
จ้ะ เชื่อแล้วเนาะผู้บริโภคถึงได้แบบว่าไม่ผิดหวังเลยเนาะแต่ละคำที่ทานเข้าไป
เลือกแต่ของดีๆมาใส่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่ใจทุกขั้นตอนกรรมวิธีจริงๆ
พออย่างนี้ปุ๊บเราก็เติมเหล้าเหล้าจีนเวลาลงไปเนี่ยน้ำแกงจะหอมหวาน แอลกอฮอล์จะหายไปหมดเมื่อเราตุ๋นใช่ค่ะ
เพราะมันระเหยกับความร้อนไปหมดแล้ว
พอเป็นอย่างนี้นะคะเราก็จะตุ๋นโดยใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง
ขั้นต่ำ
จนหมูนิ่มใช่ค่ะ เราจะต้องใช้เบสตัวนี้แล้วมาปรุงรส
ครับ
ใส่ฟองเต้าหู้
อืม
ใส่เห็ดหอม
อ๋อปรุงอีกทีนึงด้วย
ค่ะ แล้วก็แต่งด้วยผักต่างๆอยู่ในเมนูหมูตุ๋นของทางร้าน
โอ้โห
อืม
เห็นคุณแม่ทำอาหารบอกว่าดูแล้วน่าจะเชี่ยวชาญทั้งเรื่องของอาหารแต่จริงๆเรื่องการตัดเย็บโอ้โห สามสิบปีที่ผ่านมาทิพวรรณห้องเสื้อทิพวรรณนี่คืออยู่คู่คนในย่านสุขุมวิทในกรุงเทพกันมายาวนานมากจริง
อยู่คู่กับเนี่ย
สามสิบกว่าปีค่ะ
ๆการตัดเย็บของคุณแม่นี่บอกเลยว่าคนบอกว่าแพง แต่สู้เพราะว่าดีมาก
บางคนบอกว่าตัดเสื้อเชิ้ตค่าแรงห้าร้อยก็มี
ค่ะ
ทำไมถึงต้องมาตัดค่าแรงหลายๆพัน ลูกก็มาบอกว่าอยากจะเปิดร้านอาหารเราก็บอกทำเลยปุ๊บปุ๊บทำเลยแม่ยกโทรศัพท์โทรเลยแล้วก็อยากให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำ
ตลาดสดพระรามสี่